สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหล่อโบราณ สุดยอดเกจิอาจารย์เมืองไทย ส่วนมากเป็นเนื้อโลหะผสม หูเหรียญจะเป็นหูปลิงนะครับ เป็นพระหล่อโบราณ อาจมีการผสมโลหะหลายชนิด หรือที่เรียกกันว่ามวลสารที่แตกต่างกันออกไป อาจมีผสมทองคำ ทองเหลือง ฝาบาท เช่นสูตรนวโลหะ เช่นโลหะเก้าชนิด เบญจโลหะห้าชนิด สัตตโลหะ อาจมีส่วนผสมของชิน ตะกั่ว ดีบุก ทองแดง ปรอท สังกะสี เป็นตามเปอร์เซ็นต์ เกจิอาจารย์จะนำโลหะมาผสมหลอมและหล่อกันเองภายในวัด อย่างเช่นเหรียญหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย สองพันสี่ร้อย ด้านหูเหรียญด้านบน จะเป็นลักษณะสำหรับร้อยเชือก สามารถร้อยห้อยได้เลย ไม่ต้องนำมาเลี่ยม เพื่อสะดวกแก่การแขวนบูชาในยุคนั้น ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม สุดยอดเกจิอาจารย์ดังจังหวัดเพชรบุรี เหรียญนี้ถือเป็นเหรียญยุคต้นของท่าน ที่หล่อกันเองภายในวัด ด้านหลังจะมียันต์เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด หรือหลวงพ่อหรุ่นวัดอัมพวัน สุดยอดเกจิอาจารย์ สายคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเป็นเลิศ ถือเป็นเหรียญหล่อยุคต้น ต้นแบบของเหรียญของท่าน สุดยอดหายากอีกหนึ่งเหรียญ หูเหรียญก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน คือหูปิง หล่อโบราณ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลักษณะเดียวกัน เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์จอบ ก็จะเป็นเหรียญหูลักษณะเดียวกัน เหรียญหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางครก จังหวัดเพชรบุรี หรือเหรียญพระสังเรียกเนื้อ ที่โด่งดังของจังหวัดเพชรบุรีอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน รุ่นแรกของท่าน หูเหรียญก็จะเป็นหูปิง หล่อโบราณ ด้านหลังจะมีรอยจานอักขระ ถือเป็นเหรียญหายากอันดับต้นๆของประเทศไทย จัดสร้างไว้ตามประวัติ เจ็ดสิบ กว่าเหรียญ เท่าอายุท่าน ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ไข่ องค์นี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เช่นกัน ด้านหลังจะมีรอยจาน เป็นรูปพระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน สุดยอดเกจิอาจารย์ของเมืองไทย องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อชุ่ม วัดท่ามะเดื่อ จังหวัดราชบุรี เป็นหลวงน้าของหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม เหรียญยุคนั้นเป็นเหรียญหล่อโบราณ จะมีลักษณะคล้ายกัน องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจิต วัดสัตนาถ รุ่นแรก องค์นี้เป็นเหรียญหล่อ อรุณเทพบุตร หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ก็จะมีหูเหรียญลักษณะเดียวกัน คือเหรียญหล่อโบราณ ถือเป็นเหรียญยุคต้นๆของสุดยอดเกจิแต่ละองค์ ซึ่งหาได้ยากมาก ส่วนมากจะทำแจกเฉพาะลูกศิษย์ใกล้ชิด ถือเป็นต้นแบบเหรียญของสุดยอดเกจิอาจารย์หลายๆองค์ ในยุคนั้น วันนี้ก็พามาชม เหรียญหล่อโบราณ ต้นแบบของเหรียญดังหลายๆเหรียญ สุดยอดของประเทศไทยนะครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ